ครับคุณพึ่งนภาครับกกต.พร้อมจัดส่งบัตรเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับโดยได้ร่วมกับบริษัทไปรษณีย์ไทยนะครับจัดการขนส่งบัตรเลือกตั้งไปยัง 400 เขตทั่วประเทศด้วยจำนวนการจัดส่งประมาณ 500 เที่ยวรวมถึงการจัดส่งทางท่าอากาศยานเพื่อให้คนไทยในต่างแดนได้เลือกตั้งด้วยนะครับโดยมีระบบการรักษาความปลอดภัยที่เข้มงวดนะครับพร้อมให้ความมั่นใจว่าทุกคะแนนเสียงของคนไทยจะถูกนำส่งกลับมานับคะแนนเสียงให้ทันตามเวลาที่กกต.กำหนดครับ ครับวันนี้บริษัทไปรษณีย์ไทยนะครับได้ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ครับกรมการกงสุลกระทรวงการต่างประเทศสำนักงานตำรวจแห่งชาติกรมการปกครองนะครับกระทรวงมหาดไทยในภารกิจการจัดส่งบัตรเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรปี 2566 ครับโดยไปรษณีย์ไทยจะอำนวยความสะดวก 5 ภารกิจหลักนะครับอาทิการจัดส่งหนังสือแจ้งรายชื่อผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งการขนส่งบัตรเลือกตั้งครับและส่งหนังสือตอบรับการลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์ออกเสียงลงคะแนนนะครับวันเลือกตั้งทั้งในและขออภัยครับทั้งในเขตและนอกเขตเลือกตั้งครับซึ่งได้มีการเตรียมความพร้อมทั้งด้านการขนส่งบัตรเลือกตั้งและอุปกรณ์ต่างๆไปยัง 400 เขตจำนวนการขนส่งกว่า 500 เที่ยวนะครับโดยจะเริ่มดำเนินการระหว่างวันที่ 14 ถึง 15 เมษายนนี้ครับยืนยันนะครับว่ามีขั้นตอนและมาตรการความปลอดภัยในการปฏิบัติงานตลอดเส้นทางการจัดส่งครับโดยมีเจ้าหน้าที่จากสำนักงานตำรวจแห่งชาติและระบบติดตามอื่นๆที่สามารถรายงานผลได้ตลอด 24 ชั่วโมงครับทั้งนี้บริษัทไปรษณีย์ไทยได้จัดตั้งศูนย์ประสานงานการขนส่งบัตรเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอำนวยความสะดวกให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและมีกล้องวงจรปิด CCTV จำนวน 32 จุดแบบครอบคลุมนะครับเพื่อตรวจสอบความพร้อมและความปลอดภัยให้เกิดความโปร่งใสครับด้านกกต.ยืนยันนะครับว่ามีความพร้อมของบัตรเลือกตั้งแล้ว และคาดว่าในปีนี้นะครับประชาชนกว่า 52 ล้านรายชื่อจะให้ความสนใจออกมาใช้สิทธิ์มากกว่าช่วงปี 2562 ครับเนื่องด้วยจำนวนผู้ใช้สิทธิ์ที่มากขึ้นและการรณรงค์นะครับให้คนไทยออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งลองไปฟังเสียงกันดูครับ
มีการรักษาความปลอดภัยตั้งแต่ ที่อยู่โรงพิมพ์มี คนดูแลตั้งแต่ การจัดพิมพ์เฝ้าดูตลอด 24 ชั่วโมงแล้วก็เมื่อพิมพ์เสร็จก็ จะทำการขนส่งโดย ทางไปรษณีย์ไทยและก็ทาง กรมการกงสุลและก็ทาง สำนักงานตำรวจแห่งชาติจะคอยช่วยอำนวยความสะดวกและดูแลความปลอดภัยให้บัตรไปถึงหน่วยเลือกตั้งอย่างปลอดภัยพร้อมที่จะ ให้ ประชาชนได้ใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ในวันที่ 7 คือการเลือกตั้งล่วงหน้าและการเลือกตั้งนอกราชอาณาจักรซึ่งขึ้นอยู่กับทางสถานทูตเป็นคนจะกำหนดและวันเลือกตั้งทั่วไป ในวันที่ 14 พฤษภาคม 2566 โดยภาพรวม ก็ น่าจะเป็นไปด้วยความ เรียบร้อย
ครับสำหรับกรมการกงสุลนะครับกระทรวงการต่างประเทศได้ประสานกับไปรษณีย์ไทยนะครับจัดส่งเครื่องมือและอุปกรณ์ต่างๆทั้งคูหาเลือกตั้งนะครับสายรัดหีบบัตรเลือกตั้งไปยังสถานเอกอัครราชทูตไทยและสถานกงสุลใหญ่ไทยทั่วโลกแล้วนะครับรวม 66 ประเทศ 94 เมืองปลายทางผ่านระบบการขนส่งทางท่าอากาศยานนะครับซึ่งปัจจุบันมีคนไทยในต่างแดนครับแสดงความประสงค์ในการใช้สิทธิเลือกตั้งล่วงหน้าแล้วประมาณ 109,600 รายนะครับทางนี้ได้เข้มงวดและกำชับให้สถานทูตและสถานกงสุลใหญ่เร่งรัดและติดตามการขนส่งบัตรเลือกตั้งนะครับที่ลงคะแนนเสียงแล้วให้กลับมาถึงประเทศไทยภายในเวลาที่กำหนดพร้อมให้ความมั่นใจนะครับว่าคะแนนเสียงของคนไทยทุกคนที่อยู่นอกราชอาณาจักรนะครับจะถูกส่งกลับมานับคะแนนให้ทันตามเวลาที่กกต.กำหนดครับ ครับคุณพึ่งนภาครับด้านหลังของผมนี้ก็คือกล่องใส่สายรัดหีบบัตรเลือกตั้งที่เตรียมจัดส่งไปยังทั่วประเทศนะครับขณะที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับก็ยืนยันถึงความพร้อมในการจัดส่งบัตรเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเพื่อใช้สิทธิ์ในวันที่ 14 พฤษภาคมนี้ครับคุณพึ่งนภาครับ
ขอบคุณคุณธนนชัยค่ะ